สวัสดีครับ เมนูวันนี้นะครับ ผัดผักนะผัดผักรวมนะครับ ก็มีผักหลายชนิดนะครับ ผัดใส่กับหมูชิ้นนะครับ อ่าเป็นผัดผักเพื่อสุขภาพนะครับ ก็มีผักกาดขาว คะน้านะครับหอมกระเทียม อ่า แล้วก็สลัดผักนิดนึงนะครับ รวมๆกันนะครับ เนื่องจากไม่ได้ไปจ่ายตลาดนะครับ อันนี้ของที่จ่ายตลาดไว้ก่อนติดโควิดนะครับ ก็เป็นผัดผักรวมนะครับ เครื่องปรุงก็เครื่องปรุงสุขภาพรสเค็มนะครับ ก็มีน้ำตาลหวานน้อยนะครับ ส่วนน้ำมันเพื่อที่ใช้เป็นน้ำมัน รำข้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แพงหน่อยก็จำเป็นต้องใช้ ซื้อใช้นะครับ ผัดผักรวมนะครับ น้ำปลารสเค็ม ซีอิ๊วขาวรสเค็ม แล้วก็น้ำมันหอยรสเค็ม นะครับ น้ำตาลหวานน้อยนะครับ ผสมลงไป พอได้มีรสชาตินิดนึงนะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เนื่องจากกินผักสดไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องจำเป็นจะต้อง ทำให้มันสุก เยอะๆนะครับ คุณอาจจะว่าทำไมครูแอ๊ดกินแต่ผัก สุกจังเลยนะครับ ก็เนื่องจาก คุณหมอยังไม่ได้ว่าอนุญาตให้กินผักสดได้ นะครับช่วงนี้ต้องกินผัก ที่ปรุงสุกต้องต้มสุก นะครับ อย่างเดียว กินได้ทุกผักนะครับ แต่ต้องสุกแค่นั้นเองนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ผัดผักนะครับ ใส่หมูชิ้น นะครับก็ทำไม่ยากนะครับ ผมไม่ได้ถ่ายเลยตอนเตรียมวัสดุให้ นะครับนึกขึ้นได้ก็เลยลอง ถ่ายดูนะครับ ให้เผื่อใครสนใจนะครับ อาหารเพื่อสุขภาพ ผัดผักนะครับ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆรสเค็มก็จะแพงหน่อย นะครับ วันนี้ก็เพิ่งสั่ง Lazada เป็น ผงเครื่องปรุงจากผักนะครับ ก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท นะครับ ก็มีทำผงน้ำซุป ผงลาบผงยำ อ่าแล้วก็ผงผัดนะครับ ใช้แทน เครื่องปรุงรสได้นะครับแพงหน่อยก็จำเป็นต้องใช้เพราะว่าเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ นะครับขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจนะครับ ฝากติดตาม รับชมรับ ฟังนะครับช่องครูแอ๊ดแบบเป็นบ้านนะครับอาหาร นะครับครูแอ๊ดเกษตรเพื่อชีวิต เฟซบุ๊กก็ครูแอ๊ดสิริวงศ์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ